เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เหมาะปลูกบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านอากาศดี ต้นไม้เยอะเขียวชอุ่มชุ่มชื่นรอบด้านเลย น้ำไฟสะดวกครับ เสาไฟต้นโตที่หน้าบ้านหน้าทางนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับ ถนนดีเดินทางสะดวกรถสวนกันได้ อยู่ในหมู่บ้านครับใกล้โรงเรียน ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังปรับลดราคานะครับ จากปกติ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตอนนี้ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง พื้นที่ถึง สามร้อย ตารางวาเลยครับ โฉนดครุฑแดง น้ำไม่ท่วมด้วยครับ บริเวณนี้ ไฟฟ้าประปาครบ ธรรมชาติดี สังคมดีครับ มีเพื่อนบ้าน ราคาประเมินสูงครับ บริเวณนี้ ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่ปลูกบ้านอยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ่อหวายนะครับ พื้นที่เยอะ อยู่ในอำเภอเมือง ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต มีเพื่อนบ้านเข้าไปอยู่แล้วหลายหลังครับ แต่ไม่แออัดแน่นอนครับ อยู่แบบกระจายกระจายกัน ดินดีน้ำดี ทำบ้านสวนได้สบายครับ พื้นที่เยอะ ปลูกบ้านแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะครับ สามร้อย ตารางวาครับ ใกล้กับอบต.กระโสบนะครับ ใกล้ตลาด ใกล้หน่วยราชการหลายแห่ง ใกล้โรงเรียนบ่อหวาย อำเภอเมือง ใกล้กับอบต.กระโสบครับ จังหวัดอุบลราชธานี สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ครับ เป็นที่ปลูกบ้านนะครับ แปลงนี้เป็นที่ปลูกบ้านยังไม่มีบ้านนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ